วันนี้ทำอะไรครับเชฟโม
ไก่ต้มโค้ก
พูดดิ
ไก่ต้มโค้กครับ
กำลังหั่นให้สบาย
เนี่ยฮัน จะได้กินไหมเนี่ย
กินได้กิน
ได้
ได้กินแน่
เนี่ยเชฟโม ฝึกไว้เดี๋ยวทำกินเองเป็น
ทำอาหารครั้งแรก ช้านิดนึง แต่ก็ครั้งแรกก็ต้องปล่อยให้ทำ
สู้ๆ
อืม
ตีนเดียวกดไปกี่นาทีวะเนี่ยลองนิ้วตัวเองเนี่ย
อ่าหมดแล้วลูกเอามาใส่เทใส่นี่
ทำไรไส้อะไรอะ
ใส่เลยซีอิ๊วดำ
ต้องใส่เยอะๆหน่อย
เยอะๆเลย
บีบลูกบีบบีบ
ประมาณนี้พอ
แล้วก็ขยำ
พอแล้วมั้ง
อืม
ซีอิ๊วดำปั๊บ ใส่เกลือ
ใส่ไปอีกหน่อยนึง ขอเอ้ยเค็มเออ อ่ะขยำขยำ
ก็แม่พูดจ้ะ
เจียม
มาล้างมือแล้วนะที่ไม่ต้องกลัว
เออ
เชฟโมครับ ดูหน้าตาเชฟโมหน่อยนะ
กินให้อร่อยครับ
อ่ะพอแล้วใส่โค้ก
ไก่ต้มโค้ก
ไปล้างมือก่อน
ครับใส่โค้กแล้วครับ ไก่ต้มโค้กโดยเชฟโม
ใส่ให้มัน เกิน แม่ พอแล้วมั้ง
พอ
ใส่อีก
ต้ม เต็มยัง
ยัง
เดี๋ยวมันฟุ้ง
แม่
หมดแล้วค่อยนั้น
แค่นี้พอมั้ง
พอแล้วลูก
ทำไมเก็บไปกินนั่นไง
เอาได้ เอาใส่นี่ ยกมาใส่นี่
เดี๋ยวมาใส่ดิอ้วน
ยกดีนะจะให้คว่ำนะ ฝามาปิด
ฝาปิด
ฝาอยู่นี่มาปิด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวฝาลง
เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวแตก
ต้มไว้
ต้มกี่นาทีลูก
ต้มกี่นาทีล่ะ
ครึ่งชั่วโมง
อ้าว
What? ก็จะรู้ที่ไหนต้องทำ
ว่าเชฟไม่รู้ปิดฝาไว้รอครึ่งชั่วโมง
อ่า
รอครึ่งชั่วโมงครับ
เดี๋ยวมาดู
น้ำเดือดเลยครับไก่ต้มโค้ก เราจะมาทำอะไรแม่
อ่า โขลก
โขลกพริก
ทำน้ำจิ้ม
ทะเล
ซีฟู้ด
ทำเลยไหม
ในนี้มีพริก
มีพริก
มีกระเทียม
กระเทียมแล้วก็มีรากผักชีครับ
มีรากผักชี ใส่เกลือลงไปหน่อยลูก
แม่เสร็จแล้วก็กดสีแดงต่อเดี๋ยวที่ไปตัดแม่
ใส่เกลือลงไปครับ
นะ นะแม่
อ่ะ เปิดอันนี้ผงชูรสลงไปหน่อย อ๋อ อ่ะโคกโลก
ไม่ใส่มะนาว
โขลกก่อนโขลกให้ละเอียดก่อน ระวังตาด้วย
กระเด็น
น้ำจิ้มแจ่ว
ไม่แจว
ซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มะนาวคลุกพริกเสร็จแล้วมะนาว
กินเลย พระลืม
ทำไมนี่โม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพัง
เอาตามแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ
ชอบว่ะ เดี๋ยวนี้ น้ำต้มหน่อยหนึ่ง ผงชูรส ใส่ยัง
ปรุงไปแล้ว
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนี่
รีบเลย
นี่หิวจัด แตงโมไก่ต้มโค้ก
เมนูอร่อย
มีทั้งตีนทั้งปีกทั้งน่อง
เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนแล้ว <laughs> กระถางมันร้อน
แม่บอกกดตรงนี้นะ
อ้วน
ยังไม่ได้กินเลยฮะ
ลองกินโชว์โชว์เลยดิ โจโจ
เจ้า
เป็นไงเป็นไง
อร่อย
เนยจริงเปล่า
ดูด้าน
เป็นไง
อร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อย
มีน้ำจิ้มหน่อยนะ
หนึ่งละ
โอ้โหเปื่อยด้วย
อร่อยใหญ่เลยครับ
ร้อนจริง
เป็นไงโมเดี๋ยวกินตีนเนอะ
แม่จะเอาตีนหรือว่า
มันต้องมองเพราะว่ามัน
มันติดปังมันอยู่บนฐาน
นั่นแหละอย่างนั้นแหละมันค่อยดี
อ่ะ เปื่อยมากไม่ต้อง
ใส่นี้
แมวเนี่ยให้แม่เอาตีนให้แม่มันนะ แม่ยังไหม
ดู ยังไม่รู้
อ้าวชิมสิ
ให้คนแก่ใช้ตีน
ก็เอาเนื้อให้
ให้ชิมดูเพราะว่ามันนุ่ม
มัวเอายายเอาเนื้อให้ยายด้วยโม
อืม
อืม
ดู
เอาตีนได้ไหม
มันนุ่มอยู่
พอจะอยู่
นี่อ่ะนี่
เป็นไงครับ
เป็นไงที่ทำ
อร่อยครับไม่มีอะไรพูดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไม่มี
ฝากกดติดตามกดไลค์แชร์ด้วยเด้
บอกจะเอาวางกันลูกแล้วก็บอกปาก
นั่นแหละได้เยอะ
ปากกล้องกัน
ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ
อ้าว
แชร์ด้วยกดติดตามด้วย
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยกมือไหว้ด้วย
อร่อยจะไม่มีอะไรจะ
ตัวอย่าง
อืม
เดี๋ยวไฟขึ้นก่อนแล้วค่อยถ่าย
สุดยอดครับ
เดี๋ยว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 เออ <laughs> มันเปื่อยมากเลย <laughs> กระดูกร่อนเลย
ไม่มีข้าวแล้ว
อย่างนี้แหละมันค่อยไม่ได้แท้กินค่อยไม่คิด
สุดยอด อือหือ
เรียกเข้ามาเลย
ลอง
ยานดูน้ำจิ้มแจ่วหมดไปแล้ว
ฮะ
อันกลาง
อืม